มาเที่ยว Fukuoka แบบปล่อยใจปล่อยจอยจะเอาแบบหัวโล่งๆเลย แต่ว่าโชคดีพกสามีมาด้วยนะคะ คือบีบสามีไปเลยว่าทริปนี้ขอไม่เหนื่อยไม่ไปไกลทำอะไรก็คือเอาแค่ระยะเดินทริปนี้เริ่มที่ Kumamoto ก่อนอยู่ที่นี่ 2 คืนแล้วค่อยกลับไปฮากาตะนั่งชินคันเซ็นนะคะจากฮากาตะตรงมาที่ Kumamoto ได้เลย ตรงสถานีฮากาตะเนี่ยเขามีเบนโตะที่แบบน่ากินมากก็ซัดไปก่อนนะคะ คนละกล่องแล้วก็กาแฟที่เซเว่นรอบนี้นะคะพักที่ Grid Hotel location ถือว่าดีมากๆ ย่านนี้เนี่ยจะห่างจาก Kumamoto Station นะคะประมาณ 20 นาทีคือนั่ง tram มาได้เลย คือมันใกล้ที่เที่ยวดังๆนะคะ อย่างปราสาท Kumamoto ใกล้ห้างนะคะซากุระมาชิใกล้แหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดใน Kumamoto ใกล้ที่พักเนี่ยนะคะจะเป็นถนนที่ชื่อว่า Shower Road คือเป็นถนนที่น่ารักมากๆ ช่วงที่พัดมาเนี่ยจะเป็นช่วงก่อนฮาโลวีนเขาก็จะตกแต่งถนนแบบน่ารักดีอะทุกคน fast forward มามื้อเย็นเลยทุกคนเพราะว่าเราไปนอนพักกันมาตื่นมาก็กินทงคัตสึร้านดังเมืองนี้เนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่น่ารักนะคะคือแบบเดินเล่นสบายๆตลาดหน้าปราสาท Kumamoto นะคะคือร้านเยอะเลยแต่ว่าพัดมาเช้าไปหน่อยก็เลยได้กินแค่ตัวน้องหมีคุมะมงนะคะวันต่อมาเนี่ยพัดย้ายโรงแรมมาอยู่ติดกับ Kumamoto Station เลยโรงแรมชื่อว่า The Blossom นะคะอยู่บนห้างไอโมคือโรงแรมสวยมีออนเซ็นและอีกร้านหนึ่งที่เด็ดมากๆนะคะคือร้านราเมงที่อยู่ห้างข้างๆสถานีเลยทุกคนเป็นซุปทงคัตสึที่แบบมีกระเทียมรสชาติเข้มข้นเส้นดีร้านนี้อร่อยจริงๆนะคะอร่อยแบบซ้ำได้เลยก่อนกลับนะคะก็มาต่อกันที่ร้านกาแฟใกล้สถานีร้านนี้ก็น่ารักเหมือนกันกาแฟก็อร่อยเค้กก็อร่อยก่อนจะกลับฮากาตะนะคะมาจัดอาโซมิลกันก่อนรสชาติคือแปลกดีทุกคนมีความแบบเอกลักษณ์กลิ่นเหมือนชีสใครแวะมา Kumamoto นะคะอยู่1คืนและเที่ยวสักแบบวันครึ่งก็คือถือว่าครบแล้ว